2 นาทีกับประกันสังคมนะครับ เงินสมทบที่ถูกหักประกันสังคมสามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้หรือไม่นะครับ หลายท่านที่ถูกหักประกันสังคมอาจจะไม่รู้นะว่าเงินที่เราสมทบประกันสังคมสามารถนำไปลดหย่อนภาษีปลายปีได้ด้วยนะครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะ ทั้ง3มาตราลดหย่อนได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 นะครับ แต่การนำไปลดหย่อนจะแตกต่างกันออกไปนะครับ มาดูกัน เงินสมทบที่ผู้ประกันตนส่งเข้ากองทุนประกันสังคม สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ดังต่อไปนี้นะครับ 1. ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ตามจำนวนเงินที่จ่ายจริงนะครับ แต่ไม่เกิน 9,000 บาทนะครับ สมมุตินะเราส่งเดือนละ 750 นะครับ แบบเต็มแม็กเลย 5% ของ 15,000 บาทเนี่ยนะครับ ฐานเงินสมทบเนี่ยนะครับ เต็มแม็กเลย 750 เดือนปีหนึ่งมันเท่ากับเราส่งไป 9,000 บาท เพราะฉะนั้นเราเอาตัวเนี้ยนะครับ 9,000 บาทเนี่ย ไปใช้ลดหย่อนภาษีได้เลยนะครับ ข้อ 2 สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ตามจำนวนเงินที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 5,184 บาทนะครับ 3. ผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับ สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ตามจำนวนเงินที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 3,600 บาทนะครับ เพราะฉะนั้น3มาตราสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียสิทธิประโยชน์นะครับ อย่าลืมลดหย่อนภาษีด้วยประกันสังคมนะ กรอกข้อมูลไปเลยนะครับ เสมอ จะได้อย่างน้อยๆมันลดหย่อนไปได้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ดีกว่าไม่ได้เลย และก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมแอดไลน์นะครับ SSO ไทยนะครับ แอดไลน์ของประกันสังคมเพื่อเข้าไปเช็คสิทธิประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินสมทบชราภาพ เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล แจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล หรือการเบิกสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดได้เลยนะครับ ใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลย และกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ 2 นาทีกับประกันสังคมนะครับในทุกๆวัน